ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat และวันนี้นะคะเรากลับมาอีกแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า The Cruise Experience นั่นก็คือกะดึกบนเรือสุดหลอนนั่นเองค่ะเย้ เรียกได้ว่ามีน้องๆมากมายนะคะ อยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาลองทำกะดึกบ้างนะคะ เพราะว่ามีช่องพี่แป้งนะคะ แล้วก็ยูทูบเบอร์หลายคนนะคะ เล่นกะดึกพี่ริต้าก็เลยอยากลองมาเล่นบ้างนะคะ ว่ามันจะหลอนจะน่ากลัวแค่ไหนบอกได้เลยว่าแบบนี้เนี่ยพี่ริต้าเคยไปเล่นแล้วรอบหนึ่งก็เป็นประสบการณ์ที่ดีและพี่ริต้าก็ผ่านด้วยนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าครั้งนี้จะผ่านไหมคือแบบว่าเราจะมาเล่าประสบการณ์การเล่นกะดึกกันทุกคนว่าแบบนี้ใช่ปะคือครั้งแรกที่พี่ริต้าเข้าไปเล่นกับ FC ซึ่งพี่ริต้าก็คือครั้งแรกเข้าใจว่า FC เนี่ยจะพานำใดๆ แต่ใดๆคือพี่ริต้านำเองหมดเลยน้องๆยืนงงกันหมดเลยนะคะทำให้พี่ริต้าปอบเปียหัวใจเวอร์แต่พี่ริต้าก็เป็นคนเดียวที่รอดออกมาได้นะคะ แล้วก็มาลุ้นกันว่าในคลิปเนี้ยที่เราจะเล่นเนี่ยเราเล่นตาเดียวเลยเนี่ยเราจะรอดออกมาได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันในคลิปนี้นะคะ แล้ววันนี้นะคะ FC ที่ร่วมมาเล่นกับพี่ริต้านะคะ มีน้องนามีจุ๊บๆนะคะ น้องนิดาแล้วก็น้องยี่หวาคิทแคทนั่นเองนะคะ มาอยากเล่นมากๆเลยทุกคนแบบว่าปกติเราเล่นแต่บุ๊กใช่ไหมวันนี้เรากลับมากับแบบกะดึกนะอะเพื่อการไม่เสียเวลานะคะ เราไปเริ่มดูการเล่นกะดึกในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ ไปทำงานกะดึกนะฮะกะดึกแล้วคนนั้นอันนั้นกลับดึกนะฮะทุกคนมานี่มานี่เข้าวงค่ะเข้าวงทุกคนมาเข้าวงเลยค่ะเอ๊ะเข้าวงตรงไหนเข้าวงตรง <laughs> ฮ่าฮ่าทำไมพี่ริต้าเอ๋ยอย่างนี้แล้วน้องก็เดินตามด้วยนะงงมากอุ้ยเวลาจะหมดแล้วอย่าเพิ่งเข้าโอเคเข้าไปได้จึ๊บกด E ค่ะกดจอยนะทุกคนกด E เด็กๆน้องบอกกดไงน้องกดไม่เป็นนะกด E ค่ะงงมากพี่ริต้าเข้าอยู่คนเดียวเหรอเข้ามาค่ะอีกคนนึงอีกคนนึงใครอีกคนนึงไม่เข้าโอเคเข้าเรียบร้อยโอเครอดไปคิดว่าจะได้เล่นคนเดียวซะแล้วนะคะเพราะน้องกดไม่เป็นงงมากมาโอ้นี่ฮะ คืนแรกนะคืนแรก เดี๋ยวให้ระดับเสียงปลาตาย ปลาตายคืออะไรทุกคน เสียงดังไปไหมเนี่ย
Welcome to your first night of the VIP cruises.
โอ้ โอ้ ยินดีต้อนรับนะคะเข้าสู่ คืนแรกนะฮะ
This cruise is for 4 days. I need you to keep guard at night.
ในเรือลำนี้ อ๋อเรือลำนี้จะมีทั้งหมด4วันนะคะโอเคแล้วเราเนี่ยจะเป็น
To get started, I need you to turn on all cameras.
ก่อนที่เราจะเริ่มนะคะเขาให้เราเนี่ยไปเปิดกล้องก่อนซึ่งกล้องอยู่ไหนเอ่ย ดูสิ คือพี่ริต้าจะบอกว่าพี่ริต้าเล่นกะดึกมาหลาย map แหละ ซึ่งรู้สึกว่ากะดึก อันนี้หลอนสุด <laughs> อันอื่นเนี่ยมันไม่มีผีไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าอันนี้พี่ริต้าก็ไม่ได้เจอผีแต่ไม่แน่ใจว่ามีผีไหมอ่ะ อันนี้เราจะไม่ spoil นะคะ เพราะว่าพี่ริต้าก็ไม่รู้เด็กๆช่วยกันทำมาหากินดีมาก อีก2อันนะ เด็กๆไม่ต้องมาตามกันเลยไปช่วยทำ ภารกิจเร็วลูกเอ้ย อุ้ยไม่รู้ว่าเสียงจะดังไปไหมแต่ว่าเบาเสียงลงมาอีกนิดนึงก็ได้ กลัวเสียงดังไปนะคะ โอเคนั่นไงเด็กตั้ง2อันทำไมเด็กๆไม่ไปช่วยกันเด็กๆตามพี่ริต้าอย่างเดียวเลยงงมาก กะดึกดื้อดื้อนี่นิดาทรงงาน หนักมากค่ะ
Great, I need you to check the cameras now.
ดีมากฉันต้องการให้ ก็คือ เขาให้เราไปเช็คกล้องค่ะว่ากล้องเป็นไงบ้างโอเคงั้นเราไปดูกล้องกัน เราไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยนะคะ security room ตรงนั้น แล้วก็ไปเปิด PC นะคะเปิดคอมดูว่า กล้องวงจรปิดเนี่ยมันใช้ได้แล้วหรือยังคะโอเค ซึ่งจริงๆมันมีเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วยนะคะแบบเขียนเป็นภาษาไทยอ่ะน้องก็สามารถเปลี่ยนภาษาได้แต่ว่าพี่ริต้าถนัดภาษาอังกฤษมากกว่า โอ้เสียงอะไร โอ้ตกใจนิดหน่อยแต่ว่าโอเค โอเคอยู่แหละ อันนี้เขาให้เราไปไหนต่อ นั่นมันคืออะไรอ่ะเสียงอะไร มันคือเสียงอะไรจากข้างหลังเราเมื่อกี้ทุกคนได้ยินเสียงไหมบอกไม่ได้ยินค่ะพี่ริต้าเปิดเสียงเบามากขอโทษค่ะ กลัวเสียงมันดังไป Go to the back door of the ship ให้เราไปที่ประตูข้างหลังเรือลำนี้ค่ะไป ไหนเราลองดูซิข้างหลังประตูหลังนั้นมีอะไร ไม่รู้ว่าครั้งนี้พี่ริต้าจะเจอผีไหมแต่ครั้งที่แล้วพี่ริต้าไม่ทันเจอนะคะเฮ้ยทุกคนอะไรอ่ะ ปลาตายเหรอ ปลาตาย โอ้ โอ้เสียง โอ้เสียงอะไรตกใจเสียงเนี่ยแหละ <laughs> How did the fish โอ้นั่นสิ ทำไมปลามันถึงตายได้อะ น้องบอกลื่น ไปกลับไปที่ security room ค่ะแล้วก็ไปรายงานนะคะให้กับบอสของเราว่ามีปลาตายเกิดขึ้น เผื่อใครไม่รู้ว่ากะดึกคืออะไรกะดึกมันก็คือการทำงานตอนกลางคืนปะใช่ซึ่งทำงานตอนกลางคืนอ่ะมันจะไม่ใช่ทำงานธรรมดาเพราะคนปกติเขาจะทำงานกลางวันกันใช่ปะแต่ถ้าทำงานตอนกลางคืนเนี่ยแปลว่ามันต้องมีอะไร เออใช่ เออปลามันตายได้ไงแล้ว
Heck no, that's illegal on these your seas.
เออมันผิดกฎหมายนะทุกคนจะมาจับปลาในทะเลตรงนี้ไม่ได้นะแล้วปลามันตายได้ไงอ่ะ นั่นสิส่องกันไปกันมาเลิ่กลั่กแล้วหนึ่งนะคะ มันแปลกมากเลยค่ะทุกคน
Just put it in the freezer and call it a day.
โอเค เดี๋ยวเราจะเอาปลานะคะ นี่ปลาที่ตายเนี่ยเข้าไปใน freezer ก็คือประมาณว่าห้องแช่แข็งนะคะ เป็น shelf แช่แข็งนั่นเอง ไป ถ้าจำไม่ผิดนะ ทุกคน คือพอพี่ริต้าเข้าไปในห้องนี้แล้ว แล้วก็แช่แข็งปุ๊บ มันจะมีผีออกมา ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่คิดว่าจำไม่ผิด มันจะมีผีออกมา อีสกปรก นั่นดิสกปรกจังเลยทุกคน ไปค่ะ กลับไปที่เช็ค โอเค ไป security room เดินไปเดินมาอย่างเงี้ย แปลว่าพี่ริต้าจำผิด จำได้แล้ว มันจะอยู่ประมาณวันที่2หรือวันที่3เนี่ยแหละ น่าจะวันที่2มันจะมีตัวอะไรออกมาแน่ๆเลย อ่ะ ไป เราไปดูกล้องวงจรปิดกันว่าปลาเนี่ยมันตายได้ยังไงคะ เราจะวนกลับไปดูฟุตเทจกัน นั่นดิ มันไม่มีอะไรเลยทุกคน ตอนที่ปลาตายเนี่ยมันไม่มีอะไรนะ เฮ้ย แต่เดี๋ยวก่อน นั่นสิ ทำไมรอยเปื้อนอะไรมันเยอะไปหมดเลยทุกคน ในนั้นอะเราต้องไปถูพื้นนะคะ เพราะว่ารอยเลือดรอยอะไรนี่มันเยอะมากเลยไป ไปค่ะ เอาม็อบนะคะ ไปเอาม็อบก่อม็อบ <laughs> ก่อม็อบ ไม่ใช่นะคะ ไปค่ะ เอาม็อบนะคะ เพื่อที่จะไปทำความสะอาดกัน ม็อบอยู่ไหนเอ่ย นี่กราบม็อบ หยิบม็อบกันมาค่ะ ช่วยกันนะทุกคน อู้ เสียงอะไร นี่ไงเนี่ย รอยเปื้อน เลื่อนไปหมดเลย อย่ามาเช็ดรอยเดียวกันได้ไหม รอยมันมีเยอะแยะ 865 6 อัน อย่าเช็ดอันเดียวกันนะ อู้ มันก็น่ากลัวอยู่หรือเปล่า แต่ทำไมไม่มีใครอยู่ในนี้เลย นั่นสิ ทำไมมีแค่พวกเรา โอ้ นี่น้อง น้องได้ช่วยเราเช็ดหรือเปล่า นั่นสิ เลือดพวกนั้นมันเป็นของใครอะทุกคน งงไหม งง แต่ก็แล้วไงอะจริงๆมันก็สายไปแล้ว งั้นเราไปนอนกันดีกว่าทุกคน ไป แล้วค่อยกลับมาอีกวันพรุ่งนี้นะคะ ไปที่ security room เพื่อนอน ไป จื้อนอน ตึง โอเค คืนที่2ค่ะทุกคน ดูคืนที่2กันเป็นไงบ้าง
Ahoy. Good work last night.
อะห้อย อะห้อยคืออะไร <laughs> Good work last night นะ
About the fish last night.
ทำดีมาก เกี่ยวกับปลาเมื่อคืนทำไม อ๋ อ
I think the ship hit it.
เขาบอกว่า ไอ้ที่ปลาตายอ่ะ เรือน่าจะ ชนนะฮะ
Not sure, could you check again?
แต่ก็ไม่แน่ใจเขาอยากให้บอสเนี่ย
Thanks.
เขาอยากให้เราไปเช็คอีกรอบนะ โอเค งั้นเราไปเช็คอีกรอบ มันจะมีตัวอะไรออกมาไหมเนี่ยคืนที่2เนี่ย เขาให้เราไปเช็คอีกรอบ ไม่น่าจะมีอะไร อย่าหันหลัง กฎของเกมนี้คืออย่าหันหลัง มันจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังเราชัวร์ อย่าหันหลัง อย่าหันหลัง คืออะไรอะ นั่นดิ นี่มันเศษซากอะไรอะทุกคน เขาบอกว่าคิดว่าเหมือนอันเนี้ยเหมือนเคยเห็นอยู่ในล็อบบี้อะทุกคน ทุกคนพี่ริต้ารู้แล้ว เดี๋ยวมันจะมีผีออกมาแน่ๆเลยตรงเนี้ยแน่ๆจำได้แล้วนี่ bookshelf เดี๋ยวผีจะออกมาข้างหลัง แน่ๆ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 ถ้าจำไม่ผิดนะ ใช่ปะ นี่ไม่ใช่โน้ตธรรมดาค่ะทุกคน แล้วมันทำไมอ่ะ วิมันมาจากเมืองโบราณ นิดาบอกเสียงน่ากลัวนะคะ
Get back to work.
เอา get back to work
It ain't reading time.
เอาโอเคเขาบอกว่าให้เรากลับไปทำงานนะคะมันยังไม่ใช่เวลาที่จะมาอ่านตอนนี้นะไอโน้ตอันนั้นอะยังไม่เห็นเจอผีสักตัวเลยงงว่าหรือผีมันออกมาแล้วแต่พี่ริต้าไม่เห็น <laughs> ไอเสียงเมื่อกี้งงมาก ปึ๊บอ่ะ restock the shelf in the freezer แน่ๆกลับไปอีกรอบนึงต้องเจอผีแน่ๆเรา โอ๊ยไม่อยากอยู่ข้างหลังสุดเลยอ่ะคุณว่าผีมันจะมาข้างหลังอ่ะคืนที่สองอ่ะในห้องนี้แน่ๆเลยผีมันต้องมาแน่ๆเอ้ยหรือไม่ใช่ มาผีมานี่ไงผีมาจริงๆด้วย How dare you โอ้ยยุงตบยุงก่อนโอ้ยผีก็จะมายุงก็ต้องตบเอ้า ทุกคนเขาบอกว่าให้เราออกไปนะคะอะไรแล้วนี่ถืออะไรเนี่ยผีอยู่ข้างหลังเราชัวร์ หรือไม่ไม่รู้ เขาบอกว่าหนังสือถูกต้องแล้วเออใช่หนังสือใช่แล้วแล้วเลือด แล้วก็สมุดโน้ต ข้างหลังพี่ริต้า ไม่เห็นมีอะไรเลย งง เด็กๆบอกข้างหลังพี่ริต้ามันไม่มีอะไร เอาไอติมไปทำอะไร น้องบอกข้างหลังพี่ริต้าเหมือนครั้งที่แล้วเลยทั้งที่ไม่มีอะไรงงมาก น้องๆเห็นแต่พี่ริต้าไม่เห็นเนี่ยนะเขาบอกให้เรานะคะกลับไปที่ห้องรักษาความปลอดภัยนะคะและรายงานบอสนะว่ามีปลาโบราณปริศนานะคะ หลงเข้ามาแน่เลย <laughs> เฮ้ Captain Big Problem เกิดเรื่องใหญ่แล้วตอนนี้เราโทรหากัปตันฮะ
What's up, Skipper?
เกิดอะไรขึ้นบอสบอกเกิดอะไรขึ้นคือมันมีปลาโบราณหลุดมาแล้วก็ตายแล้วก็อยากให้ เราเนี่ยออกไปจาก
You're funny,
เรือลำนี้ไม่งั้นเรา
if we did then we would lose our money.
ตายแน่โอ้ยดิเธอจะตลกหรือไงอ่ะโอ้โหถ้าเราทำอย่างนั้นเราก็เสียเงิน สิ
Get back to work or you're fired.
ออกไปทำงานเดี๋ยวนี้เลยไม่งั้นพวกแกตายแน่เอาโอ้โห หัวหน้าดุจัง นั่นสิทุกคนไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบอสเขาจะไม่เชื่อเราอ่ะทุกคน เกิดอะไรขึ้นทุกคน เกิดอะไรขึ้นแต่นี่แค่วันที่2ไม่เป็นไรค่ะโอเคไปห้อง เราต้องไป reset router นะฮะ พวกตัวรับส่งสัญญาณน่าจะเกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้น บอสนี่ก็น่า ไอปลาตัวนั้นก็ขู่จะฆ่าเรา ส่วนไอบอสเนี่ยก็ขู่จะวางเพลิงเรา <laughs> จะฆ่าเราด้วยแหละมีแต่คนใจร้าย ไปกลับไปที่ห้อง security แล้วทำไมดีดาต้องเดินถอยหลังด้วยลูก กลัวอะไรขนาดนั้น อ๋อ นี่ไปนอนไปนอน ไป คืนที่3ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก
I'm a little disappointed from last night.
เอ้ย ฉันเนี่ยผิดหวังกับพวกเธอคืน ที่แล้วมาก
Never tell me to stop my ship.
อย่ามาบอกให้ฉัน หยุดเรือนะ
Next time you're walking the plank.
แหม ตบหัวแล้วรูปหลัง ดูบอสสิ เขาตบหัวแล้ว โอ้โห ตบยุงก่อน ตอนนี้ไม่ตบหัว เขาตบหัวแล้วรูปหลังเราอะทุกคน คือประมาณว่าเขาอะบอกว่าแบบเหมือนเมื่อวานเราไปแจ้งเหตุไร้สาระไงที่บอกว่าจะมีปลามาฆ่าเราอะแล้วเขาก็แบบงงแง <laughs> แล้วเขาก็งอแง จึง โอเค เปิดแล้วฮะ เฮ้ย เสียงโทรศัพท์ รับโทรศัพท์ก่อน ที่ไหน รับโทรศัพท์ที่ไหนอะโอ้ นั่นสิ ใครโทรมาทุกคน โอ้ ยุง ยุง น่าตบมากอย่าเพิ่งตบยุง โอ้ ยุง ยุง พี่ริต้าทำไมไม่เดินมาคะ อ๋อ พี่ริต้ากำลังตบยุงอยู่ นะคะ คือยุงห้องพี่ริต้ามันเยอะมาก อุ้ย
Oh, the ship, let's see.
อุ้ยนี่ไง ฉันเตือนคุณแล้ว ว่าพรุ่งนี้เนี่ย เรือเนี่ยจะทำอะไรนะ นั่นสิทุกคน ไอปลาตัวนั้นนะคะ เขา อุ๊ย เราสายเกินไปแล้วทุกคน เขาบอกว่าทุกคนจะตายนะ พรุ่งนี้ทุกคนจะตาย โอ้โน เราบอกบอสไม่ได้นะ เดี๋ยวบอสจะวางเพลิงใส่เรา นั่นสิ งั้นเรานะคะ จะต้องหยุดมันด้วยตัวของพวกเราเองแล้วแหละ โอ้ยปลาก็ขู่ฆ่าพรุ่งนี้เราจะตายแล้ว แต่ว่าบอสก็จะขู่วางเพลิงเราอีก โอ้ บอสจะถีบเรา โห บอส ไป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  บอสกะแบบระเบิดเรือลำนี้เลยนะ ถ้าเกิดเราไปพูดเรื่องไร้สาระให้เขาฟังอีกอะ Wait make ship alarm โอเค ไป เราต้องไปกดสัญญาณนะฮะ สัญญาณแจ้งเตือน กดสัญญาณแจ้งเตือนก่อน ดื้อดื้อดื้อ และอีกอันหนึ่งอะแยกกันไปเลย ไม่ต้องไปด้วยกัน อีกอันหนึ่งอยู่ไหน ใครจะไปตรงนั้น น่ากลัว เมื่อกี้ผีข้างหลัง เฮ้ย ไม่เห็นมีผีข้างหลังอะไรเลย งงมาก น้องชอบเดินข้างหลังไง ใครจะไปอันนั้น น้องน่าจะกลัวนะคะ ก็แค่กดตรงเนี้ย ทำไมอะ เกิดอะไรขึ้น นี่ไงแค่กดเอง มีอะไรเหรอ เฮ้ย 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 <laughs> ไม่รู้เห็นน้องถอยเราก็ถอยตาม เฮ้ย มันมีสัญญาณแจ้งเตือนแล้ว มันมาแล้วทุกคน อีปลาปิรันย่า ฮะ Go to the alarm in the lobby โอ้ยโอ้ยนี่เขาให้เราไปตรงนั้น เฮ้ยทุกคน ยังไม่ถึงคืนที่4เลยอะงงมาก ว้าวปลาอีกแล้ว ปลาตายอีกแล้วทุกคน นั่นสิ go to the back เฮ้ยเขาบอกให้กลับไป นั่นสิ เขียนอะไรเนี่ยเขาให้กลับไปอุ้ยรอยเลือด อะไรกันครับเนี่ย นั่นสิเฮ้ยทุกคน มีรอยเพียบเลยอะเขาบอกให้เราไปสำรวจเนี่ยฮะข้างหลังพอมีปลาตายมากมายไก่กอง ไม่กด E ล่ะ เฮ้ยมีปลาตายเพิ่มอีก3ตัว ทำไงดีทุกคนปลาอ้าว Oh no เราต้องวิ่งแล้วทุกคน วิ่ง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 ไปไหน วิ่งวิ่งวิ่งไปเป็นต้นโอ้วิ่งวิ่งเราเกือบวิ่งถอยหลังแล้วอุ้ยตายแล้วตายใครตายเนี่ยใครตายบิงบิงคือใครบิงคือนามิหรือเปล่านามิตายแน่เลยทุกคน โอ้รอดแล้วหรือเปล่า โอ้ยรอด3คน เออฉันไม่สามารถออกไปได้ มันจะฆ่าเรา ใช่ทุกคนเราออกไปไม่ได้มันจะฆ่าเรา ฉันกังวลเกี่ยวกับพวกนี้อ่ะแต่น้องว่าเกือบไปผิดทางจริง พี่ริต้าเกือบเปิดประตูไปจ้าเอ๋กับเขาแล้วเมื่อกี้กับปลาน้อยนะคะปลาน้อยเมื่อกี้โอเค สิ่งที่เราจะทำได้ในตอนนี้นะคะ คือนอนนอนจนกว่าไอปลาตัวนั้นจะออกไปค่ะทุกคนไปคืนที่4ตายนะคะนามิตายนี่ chapter 4 นะคะ Life of the อะห้อยเซเลอร์อะห้อย <laughs> อะห้อยว่าไงอะห้อยนั่นคือใคร นี่ทำเสียงนั่นคือใคร
Today is the day you die.
วันนี้จะเป็นวันที่พวกเจ้าเนี่ยจะตายนะโอ้ยน่ากลัวจังเลยใช่เราต้อง call บอสกันแล้วทุกคนเราต้องโทรหาบอสฉันไม่กลัว fire อะไรแล้วไปค่ะโทรศัพท์หาบอสเลย บอสช่วยเราด้วยดูกินกล้วยอยู่บนหลังคาบอสได้ยินเสียงไหมจุดจุดจุด เฮ้ยอย่าบอกนะบอสไม่รับ
Is running out.
เฮ้ย นี่มันเป็นเวลาให้เราวิ่งแล้วทุกคน Oh my god Oh no please no อย่าเลยเราต้อง set up เรือใหม่แล้วนะคะ เพราะว่าบอสเราอ่ะได้โดนปลาตัวนั้นนะคะ สิงร่างไปเรียบร้อยแล้วไปเราไป set up ใหม่นะคะ นี่ตรงนี้ set up lifeboat นะคะ lifeboat มันน่าจะเป็นเรือชูชีพหรือเปล่า ใช่ไหม lifeboat ใช่ไหมตรงนี้ ก็คือเหมือนทางให้เราหนีออกอ่ะ นี่ อันนี้เป็นทางให้เราหนีออก เมื่อกี้เราโทรหาบอสแต่บอสโดนฆ่าไปแล้วนะคะ โอ้ น่ากลัวมาก กดเลยลูกด้าโอเค โอเค นี่น่าจะเตรียมความพร้อมให้เราสำหรับทุกอย่างแล้วนะคะ ใช่ อันนี้คือเรือช่วยชีวิตเรา โอเค แต่เรานะคะสามารถไปติดต่อนะคะขอความช่วยเหลือนะคะ โดยใช้เรดาร์ได้ ซึ่งเรดาร์อยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราจะไปกดเปิดเรดาร์กัน ตอนนี้เรามีเรือชูชีพครบ4อันแล้ว กดเลยค่ะ ฮะ เรดาร์พัง โอ้โห คนอะไรมันจะซวยซ้ำซวยซ้อนขนาดนั้น
It's almost out.
เฮ้ย เขาบอกว่า เวลาของเจ้าเนี่ยจะหมดแล้วนะ ไม่เอา โอ้ยเวลาจะหมดอะไรอะเหลืออีกเป็น เฮ้ยใช่ใช่ทุกคนเราต้องไปเอาปืนกันไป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 เราไปเอาปืนกันปืนอยู่ไหน ปืนอยู่นู่นปืนอยู่นู่นหรือเปล่า flare gun from case นี่เหรอนี่ไงมีปืนตรงนี้มีปืนค่ะเราจะเอาไปยิงมันปิ้วปิ้วปิ้วใช่ไหมโอเคเดี๋ยวเราจะไปแจ้งผู้โดยสารกันนะฮะไปลิฟต์ไปลิฟต์ไปลิฟต์นี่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 เดี๋ยวเราจะไปแจ้งผู้โดยสารกันว่าให้เหลือให้หนีนะคะออกจากเรือลำนี้เราได้เตรียมเรือช่วยชีวิตนะคะไว้ทั้งหมด4ลำเรียบร้อยแล้วแต่ว่าทำไมมันดูเงียบๆแปลกจังเลยทุกคน ไปขอห้องขอห้อง ขอห้องอ้าวเฮ้ยมีใครอยู่ในนี้บ่ ทำไมเงียบจังเดี๋ยวเราจะพังประตูเข้าไปเลยแล้วกันนะคะเพราะว่าเงียบมากโอเคมาพังประตูเข้าไปเลยนะอะชึง เฮ้ยนี่มันฝันไปหรือเปล่าเนี่ยทุกคนไปไหนกันหมดอะเฮ้ยฉันฆ่าพวกเขาไปหมดแล้วไงฮ่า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  หลอนมากเวลาของพระเจ้าเนี่ยหมดแล้วหมดตั้งแต่ครั้งที่แล้วแล้วตอนนี้หมดแล้วจริงๆเลยยังเนี่ย
I will save this ship.
ฉันกำลังจะไปหาพวกแกฮ่าฮ่าแล้วก็จะพังเรือลำนี้ให้สิ้นซากเลยวิ่งไหมไม่เราจะไม่ต่อสู้นะคะเราจะวิ่งเพราะถ้าวิ่งเนี่ยเราจะไม่เห็นมันแต่ถ้าเราสู้เนี่ยเราจะเห็นมันเพราะฉะนั้นวิ่งกันเถอะ โอเคทุกคนโหผลเป็นเอกฉันท์มากว่าพวกเราจะวิ่งนะฮะ โอ้วิ่งกันวิ่งโอ้ผิดข้างหรือเปล่าผิดข้างโอ้ ใครผ่านดำเนี่ยเมื่อกี้ผิดข้างแต่ไม่เป็นไรพี่ริต้าว่าเวลาเราน่าจะเหลือเฟือนะคะทั้งที่วิ่งไม่ได้ด้วยคนสู้ๆยังไงวิ่งเราก็ทันอยู่แล้วแหละแต่ถ้าเกิดเราสู้ยังไงก็ตาย ไป นี่นะคะคือเรือชูชีพที่เราไอ้นี่ไว้ปุ๊บ จบ เจบแล้วค่ะทุกคนเรารอดแล้ว เย่ก็มีแบบวิ่งหนีผีแค่ครั้งเดียวตรงนั้นอะเนาะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาเล่นกะดึกนะคะบนเรือนั่นเองก็ชอบกันไหมจริงๆเนี่ยกะดึกมีอีกหลายแมปมากเลยนะคะใครที่อยากให้พี่ริต้าเนี่ยมาเล่นกะดึกอีกหรือว่าไปเล่นกะดึกของแมปอื่นนะคะไม่ว่าจะเป็นร้านไอศครีมสวนสัตว์หรืออะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกที่ด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวเรามาตามกันนะคะก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe นะคะกดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจพี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะฝาก IG ด้วยนะคะ rita_kitcat แล้วก็ TikTok rita_kitcat นั่นเองนะเพื่อที่น้องนะคะจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทนะคะตรงหน้าโปรไฟล์ IG พี่ริต้านะคะที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทนะคะจิ้มเข้าไปแล้วกดเข้าร่วมได้เลยนะคะเพื่อรับลิงก์เซอร์วีไว้คลิปของพี่ริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคททั้ง6สีด้วยนะคะชมพูฟ้าม่วงส้มแดงเขียวนะคะ7 Robux เท่านั้นวิธีการซื้อเนี่ยกดลิงก์ใต้คลิปนี้หรือจะกดไปที่ Roblox พี่ริต้าและคลิกโลเคชั่นได้เลยนะคะโอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย